ครับวันนี้ครูต้าก็มีนักเรียนมาจากบรบือนะครับนั่งรถโดยสารขี่จักรยานยนต์มานะครับ ตอนนี้ก็เทรนพื้นฐานนะครับไม่เคยขับรถมาก่อน นะครับแค่เคยจับเล่นๆดูนะครับ ไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆ เกือบๆถึงสุดๆพุ่นละ อ๋อ มันจะมีเส้นตรงอยู่ด้านซ้ายเฮาแนมเบิ่งจากกระจกเห็นบ่ครับ ก่อนจะถึงไอ้ มันจะมีตรงไหลทางตรงเนี้ย ก่อนถึงไหลทางตรงที่มันเป็นนี่เสียเห็นบ่อยู่จากกระจกอ่ะ
ครับ
เหยียบเส้นให้ได้เป็นแนวตรงเหมือนเส้นเลย ลองดู
เป็น
เส้นที่เราเห็นจากกระจกด้านซ้ายเห็นบ่
เท้าบ่ครับเขาซ่องบ่
บ่เข้าซ่องอยู่เส้นตรงนี่ไหมเส้นตรงเส้นดำๆนี่ไหมข้างๆรถเฮานี่ไหม เห็นปะ นี่เส้นจังซี่ไหมเส้นจังซี่ไหมเออแม่น
เป็นดำบ่ เป็นดำบ่
เหยียบเส้นให้ตรงเหมือนเส้นตรงเลยก้อนหอดหันอย่าเกินนั่น ซอยหลัง ปรับซ้ายตั้งแต่ตอนนี้เลยปรับเยอะๆ ดูนะครับ พื้นฐานก่อนนะครับตอนนี้พื้นฐานก่อนความเข้าใจการดูขนานการอะไรอย่างนี้ต้องหาอะไรมาวัดรูปแบบของการขับนะครับไม่ใช่จะไปหมุนแต่ในสนามอย่างเดียวนะครับ ดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ อันนี้ให้เหยียบเส้นนะครับจะเป็นไปได้ไหมนะครับ รอบแรกยังไม่เหยียบนะครับแค่ข้างๆนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ้าวพอ เมื่อกี้เหลืออยู่คืบหนึ่งดีแล้วแต่ยังไม่เหยียบถอยหลังใหม่ เหยียบเส้นให้ได้ด้านซ้ายปรับซ้ายตั้งแต่ตอนนี้ครับ ช้าๆค่อยๆปรับซ้ายไว้ ให้มันเหยียบเส้นเลยเหยียบเส้นขนานตัวเส้นช้าๆถ้ารถเร็วมันก็จะหมดโอกาสก่อน ช้าๆ เวลาสอบมันก็ไม่ได้มีระยะไกลมาก มาดูนะครับก็ ดีนะครับดีแต่ว่าไม่ขนาด 100% แต่ว่าโอเคนะครับโอเคมากเดินหน้าตรงครับไปหยุดที่เดิมนู่นตรงที่เราเคยหยุดแต่ว่าให้คันเร่งเยอะๆนิดนึงหน่อยจะได้รู้สึกสูบฉีดหน่อย เร่ง อันนี้ก็เป็นการฝึกเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับเป็นพื้นฐานที่สำหรับการปรับ มือใหม่ไม่ให้เกร็งไม่ให้กลัวไม่ให้ตื่นนะครับหลายๆอย่างทั้งครูด้วยนักเรียนด้วยนะครับปรับให้มันจูนกันก่อนครับจูนกันไม่ให้มันนั่นเกร็งกันนะครับ ให้มันเป็นกันเองก่อนนะครับ อันนี้ก็ฝึกถอยหลังตรงตามเส้นก่อนนะครับมาตรฐานของการถอยของครูต้านะครับ วิธีการสอนไม่เหมือนใครในประเทศไทยนะครับไปสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับถ้ามาไม่ถึงนะครับหรืออยากจะเรียนกับครูต้านะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0883350072 นะครับกดติดตามที่โลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับขึ้นมาตอนไหนก็กดติดตามตอนนั้นเลยนะครับอย่าพลาดทุกการ อัปเดตนะครับผมและคุณจะไม่พลาดนะครับ ถอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ดูสัญญาณมือผมได้ เวลาเร่งเดินหน้าก็เร่งเยอะๆหน่อยตอนนี้ถอยหลังถอยเป็นปกติ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกนะครับให้ผู้เรียน เดินหน้าตรงถอยหลังตรง แบบให้มันเข้าเกียร์ให้ถูกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำย้ำคิดย้ำทำบ่อยๆนะครับจนกว่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยว นะครับ ชะลอนะครับโอเคดีมากเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ตั้งหลักตรงที่เลนซ้ายเวลาเลี้ยวไม่จำเป็นต้องเร่งคันเร่งนะใหม่ๆตรงไปเปิดไฟเลี้ยวครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปของการฝึกเบื้องต้นนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกใจตัวเองด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับสำหรับมือใหม่ จอดเทียบฟุตบาทฝึกไว้ช้าๆทำได้ตอนไหนให้หยุดตอนนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปไกล ซ้ายไว้ อย่าเข้าอย่างเดียวนะครับอย่าเข้าอย่างเดียว ช้าๆ ช้าๆ นี่ปล่อยเบรกเยอะไปทำให้ไม่สามารถเข้าได้สักทีหนึ่งมีแต่ใกล้ๆนะครับ มีแต่ใกล้เคียงแต่ เป็นเพราะว่าปล่อยเบรกเยอะนะครับ ก็เลยทำให้การควบคุมนี้ ยาวไกลนะครับ <coughs> ไปก่อนจะถึงฟุตบาท อย่าเข้าอย่างเดียวนะมันจะชน ช้าๆกว่านี้ โอเค ถอยหลังตรง กว่าจะได้นู่นจากนู่นมาถึงนี่ นี่ถ้าไม่บอกให้ช้าก็ไม่ได้ ไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆถ้าอยากแก้ระยะก็ขวานิดนึงไว้ไม่ต้องมาก เป็นการใช้พวงมาลัยนะครับฝึกการสังเกต ตามจุดต่างๆที่เขาจะไปนะครับ ช้าๆเล็งดีๆ ไปสุดกลวยแล้วก็ถอยหลังกลับมาเด้อสุดกลวยตัวแรก ช้าๆ เดินหน้ารู้สึกจะเดินชิดขวาฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายห่างมากนะครับซ้ายมือคนถ่ายนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับขับรถเบียด ฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาให้โจทย์กันตอนนี้จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ เริ่มมีการแก้แล้วนะครับเริ่มมีการแก้นะครับดีมากนะครับ แต่ยังแก้น้อยนึงค่อยๆแก้แต่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับโอเค ก็ยังถือว่าปลอดภัยนะครับ ถ้าดูเป็นก็ถือว่าโอเคปลอดภัยมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันกึ่งกลางนะไม่ให้มันเบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่งอันนี้ยังถือว่ามันเบียดฝั่งนี้แต่มันไม่ได้ชนนะมันปลอดภัยแต่ว่า อยากให้มองเป็นว่ากึ่งกลางเป็นยังไงชิดซ้ายชิดขวาเป็นยังไงโอเคเนาะโจทย์ต่อไปก็คือวิ่งให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดมันไม่ชิดอ่ะเมื่อกี้วิ่งไปอยู่ตรงนู้นมันชิดฝั่งนี้ <laughs> มันชิดฝั่งนี้มากเกินไปให้คิดว่าเราอยู่ตรงกลาง โอเคไปครับ ดูกาดนี่จากมองการมองกระจกสองข้างอ่ะ ดูนะครับจะดีขึ้นไหมนะครับ เอานี้ ความเร็วรถเยอะไปนิดนึงนะครับ ทำให้รถเบี้ยวไปทางขวาแล้วก็เบี้ยวมาทางซ้ายอีกนะครับ รอบนี้ดีกว่ารอบเดิมไหม โอเคดีกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับเริ่มดีขึ้นแล้วครับกึ่งกลางโอเคนะครับช่องไฟโอเค แบบนี้ก็คือถอยฉลุยนะครับ ถ้าเมื่อกี้นี่คือถ้าคนไม่เก่งพวงมาลัยถอยเบียดขวาแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้คือระยะห่างมันพอดีเท่ากัน นะครับมันก็จะ การควบคุมมันก็จะง่ายนะครับ เบาๆ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้กลวยไม่มีก็วิธีการสังเกตก็คือสังเกตที่ฟุตบาทกับเส้นตรงนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ให้ใช้พวงมาลัยด้วยให้ใช้การกะด้วย ช้าๆปรับออกมาครับปรับขวาออกมา จอดเทียบฟุตบาทด้านซ้าย ระยะมันมีแค่นี้แหละจริงๆมันก็จอดได้ถ้าเราช้าๆนะครับถ้าเรารีบมันก็จอดไม่ได้ ค่อยๆดูมุมซ้าย นั่นแหละถูกต้องครับถูกต้อง อย่าเข้าอย่างเดียวนะอย่าเข้าอย่างเดียวต้องมีออกขวาด้วย เอาเบรกก่อน หมุนขวา ถอยหลัง อันนี้คือไม่ขนานนะครับ คืนพวงมาลัย ไปเรื่อยๆครับถอยไปเรื่อยๆ ถอยไปจนกว่าจะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เหลือเท่าไหร่ตัวเลข
หมดแล้วครับ
โอเค 0.5 ปลอดภัยอยู่ นี่คือ 0.5 นะครับเอาเดินหน้าจอดเทียบฟุตบาทด้านซ้าย ช้าๆครับระยะมันไม่ได้มีเยอะเหมือนเดิมแล้ว ช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบใจเย็น อย่าเข้าอย่างเดียวอย่าเข้าอย่างเดียวเมื่อกี้เราเข้ามาแล้วต้องออกอย่าใช้เยอะพวงมาลัย ใช้กลับมาก่อนนิดนึงไม่ต้องมากเดินหน้านั่นแหละถูกแล้ว ถ้าเยอะไปคือรถมันเบียดมันจะไปไม่ได้ช้าๆ นั่นแหละ เดินตรงๆครับถ้าดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้พวงมาลัยใช้แค่ให้มันตรงๆก็จบเลย นี่ดูนะครับการมองขนาน เนี่ยนะครับนี่คือสอบผ่านนะครับและลักษณะประมาณนี้ก็คือฝึกการกะเบื้องต้นก่อน นะครับ อันนี้ผ่านไหมถ้าเป็นการสอบ ผ่านไหม
น่าจะได้ครับ
โอเคผ่านถอยหลังออก นี่ยังตัดสินตัวเองไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามือใหม่นะครับ นี่คือผ่านนะครับ เปิดไฟด้วยนะเปิดไฟด้วย ตอนนี้ก็เป็นการฝึกเลี้ยวนะครับฝึกเลี้ยวให้มันปลอดภัยนะครับ โอเคหยุดรถทีนี้โจทย์ใหม่นะครับโจทย์ใหม่โจทย์ต่อไปคือการถอยหลังจอดเทียบฟุตบาทด้านขวา อันนี้ไม่ค่อยมีใครสอนเพราะว่าปกติไทยเราจอดแต่ซ้ายอันนี้เราก็เป็นการฝึกก่อนฝึกเฉยๆโดยการมองโจทย์ก่อนว่าฝั่งขวาเนี่ยมันห่างมากเราก็เริ่มใช้พวงมาลัยตั้งแต่ตอนถอยแล้วครับ นั่นแหละถูกต้องเยี่ยมมาก เราก็ระวังซ้ายด้วยนะ ไม่ใช่ใช้อย่างเดียวเข้าไปใกล้ๆมันก่อนค่อยไปปรับพวงมาลัย นั่นแหละครับถูกต้อง อันนี้คือการฝึกการจอดระยะปลอดภัย ระยะใกล้ปลอดภัยนะครับ เอาระยะปลอดภัยเป็นขนานด้วยนะไม่ใช่จอดได้ธรรมดา รถมีการขึ้นเนินนะครับก็จะมีการเร่งคันเร่งถ้าเร่งเยอะเกินก็ตื่นนะครับมือใหม่ นี่ก็เป็นการฝึกการกะด้วยนะครับกะการหยุดรถด้านหลังนะครับ อ๋อ โอเค ถ้ามันเตือนเร็วถ้ามันเตือนแล้วก็ให้รีบไปเป็นดีไอพีจอดไว้เพราะว่า ยังไงก็คือหยุดจอดไปเลย อันนี้ระยะถ้าเป็นการจอดแบบแถวแถวที่จอดทั่วไปธรรมดาบิ๊กซีโลตัส ก็คือจอดได้ ฝั่งนู้นมันก็จะมีเส้นของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นการจอดแบบตามถนนต่างๆคือจะต้องใกล้กว่านี้ ต้องชิดฝั่งนี้มากกว่านี้ดูหันโผล่หัวมาดูครับโผล่หัวมาดูไกลไหม ระยะค่อนข้างห่างไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรยังถือว่าได้อยู่เดินหน้าครับปรับพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปตรงซ้าย เลนซ้ายของตัวเองนี่นะปรับซ้ายเยอะๆเยอะๆอย่าเพิ่งไปเร่งนะ หมุนซ้ายเยอะๆ อ๋อถอยหลังกลับมาใหม่ ขวาพวงมาลัยขวาสองรอบ สามรอบว่าไปหมุนหมุนขวาไหมหมุนขวาขวาตัวเองครับ ขวาหมุนอีกไม่ใช่ไม่ใช่ขวาตัวเองหมุนสองรอบ นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ซ้ายหรือขวาครับเวลาขวาคือขวาตัวเองหมุนอีก เอาละโอเคพอเดินหน้าเข้าช่องแคบด้านซ้าย เข้าไปแค่ให้สุดแล้วก็ถอยหลังกลับมา นี่ก็เป็นการฝึกการกะเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับครูต้ามมสสอนขับรถยนต์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับผม จะอัพคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะครับโลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับ โผล่มาเมื่อไหร่กดกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยนะครับ จะได้ติดตามอัปเดตข่าวสารดีๆจากการสอนของครูต้านะครับ รับสอนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเจ้าเดียวในประเทศที่สอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับคุยกันรู้เรื่องก็ไปนะครับ ถ้าคุยกัน แบบว่าระยะทางเข้าใจกันก็โอเคนะครับไปถึงบ้านแน่นอนนะครับระยะใกล้นี่มหาสารคามทุกพื้นที่นะครับสามารถโทรหาได้นะครับส่วนระยะไกลๆก็เคยไปสอนนะครับ ดูตามวิดีโอนะครับเยอะแยะนะครับผมอัพเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับถอยไปเรื่อยชิดซ้ายพอประมาณนะครับถ้าคิดว่ามันช่องไฟโอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ก็ถือว่าโอเคก็คือเตรียมหยุดข้างหลังนู่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกการถอยเทียบนะครับง่ายๆนะครับ ถือว่าฝีมือดีมากนะครับนี่ มือใหม่ของวันนี้นะครับ หมดเดี๋ยวไปกันหมดกลวยนะครับหมดกลวยตัวแรกให้หมุนพวงมาลัยขวายูเทิร์นตั้งหลักที่เลนตัวเอง นี่เลนนี้นะ โอเคไป ในขณะที่กำลังเลี้ยวห้ามเร่งคันเร่ง ตอนนี้เร่งได้นิดหน่อยก็แล้วแต่เรานะครับ เรามาดูกันว่าฝึกยูเทิร์นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคดีมากมีการเปิดไฟด้วยขอบคุณพระเจ้า <laughs> นะครับผมดีมากเลยนะครับ บางคนก็ลืมนะครับบางคนก็ตั้งใจมากเกินไปนะครับ โอเคครับปรับให้เข้าเลนตัวเองโอเคถือว่าได้นะครับ ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย คืนพวงมาลัยตรงๆโอเคเดินมาเดินมา โอเค มาเรื่อยๆครับเดินหน้ามาเรื่อยๆทีนี้เราจะสอนพอหยุดพี่จอด นี่ก็เกือบไปนะครับเกือบ